ตึ๊ด อย่าลืมบล็อก ห้ามเปลี่ยนกับบล็อก redstone redstone บล็อก บล็อก redstone ไปเลย ชัยชนะมาแน่ ไม่ทีเดียว แล้วก็เบรกนะ เออ อย่างนี้ โอเค ทำแข่งกันเลย ไอชิด บล็อกนี้ เฮ้ย นี่แบบนี้ สลาม แบบนี้ แบบนี้ บล็อกสลาม แล้วก็แบบนี้ skeleton อะไรแบบนี้ เฮ้ย ทุย เฮ้ย ทุยเถอะ ไม่เป็นไร ต่อมาแบบนี้ โอเค สลามบล็อก ต่อมา ต่อมา เฮ้ย งงงแมงแมง เฮ้ย มันไปเท่ากันนะเว้ย เอ้ย ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้ ใครๆก็รู้ ขยับรถง่าย ล้อ ไม่ล้อ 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 ล้อเป็นอะไรดีนี่ เหมือนเดิม โอโจด้วย เป็นเหมือนเดิม โอโจด้วย เป็นเหมือนเดิม โอโจด้วย โอโจเหมือน ฮ่าฮ่า เราขอแก้แป๊บหนึ่ง ทุย ขุด ตรงแล้ว เห็นไหม ใครๆก็มีวิธีแก้ ว่าจะทำยังไงดี เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มันไม่มี ทุย แล้วเราจะทำยังไงดีครับท่านผู้ชม จะวางพร้อมมันยังไงดี วางพร้อมมันยังไงดี จุบปุ๊บปุ๊บ จุบปุ๊บปุ๊บ ตื้อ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  พวกมึงพร้อมแข่งกันหรือยัง ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ไม่เอา เบคอน ลองไปไปเรื่อย ตื้อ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  คิดไอเดีย เออ จริงนะเนี่ย ทุยมันจะดันถึงเพราะว่า แชวบ ให้มันดันมาดิ ดีอ่ะโอ้ย งานงอกก็ไม่ต้องทำไหม งานงอกแล้วท่านผู้ชม นึกออกแล้ว ไม่คิดไอเดียได้ไม่ได้เลย เอาบักทอดเปีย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  โอ้นี่คือเส้นชัยเดี๋ยวผมทำไว้ก่อน มันตรงป่ะวะ นี่มันด้านหลังหรือว่าด้านหน้าเอาด้านหน้า ใครที่เหยียบท็อตนี้ให้มันแตกกระจาย เฮ้ยใครที่ผ่านท็อตนี้เพราะว่าเป็นผู้ชนะนะครับ กูรู้แล้วไม่ต้องบอกอ้าว ตื้อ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  เส้นทางอันยาวไกลมันจะถึงเส้นชัยไหมอ้าว พูดคนเดียวแล้วก็ มา ตื้อตีดีดีดาเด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  แป๊บเดียวนะก่อนขี่รถมันต้องนี่ใช้มือมัด กำปั้นเหล็ก ติดไว้ตรงนี้ได้ป่าวะ อุ๊ยงานงอกแล้วทุกคน เฮ้ยแบบนี้แหละ ทุบมัน ทุบมัน เอา มือเล็บมือเล็บ อ๋อลืมไป ทุยนะ เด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  เอาละเราก็มาตรงตอนนี้คันนี้แซง คันนี้ก็แซง ดูสิมันก็ไปพร้อมกัน ใครจะถึงเส้นชัยก่อนมันก็เป็นหมายเป็นผู้ชนะ ใครโทรมาแม่คน เฮ้ยขี่ดิขี่ดิอ้าวเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ คันนี้ไวกว่า <laughs> เรือรถนอนกระดึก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 นอนกระดึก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  มันจะเด็ก เอ้า อุ้ย ใครจะไปของเส้นชัย ใครจะไปแตะเส้นระหว่างการ เร็วๆเข้า เจ้ารถนอนดึก ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ้ง ไอ้นี่ชนะ อ่ะ เร็วๆเข้า เร็วๆ นายเป็นผู้ชนะนะ นายต้องเป็นผู้ชนะ มึงแบกได้แล้ว มึงจะไปทำไม หยุด หยุด จบ ผมเบรกมั่ง อี หยุด โอ้ย ตื้อ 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 อันนี้อันดับ เอ้ย งานงอก หนึ่ง ตึ๊กตึ๊ก อ้าว ขอโทษด้วย นายแพ้เนี่ย ไม่เป็นไร นายขี้โกง อะไร นายให้มันออกก่อน และฉันออกทีหลัง จริงปะล่ะ อะไร
มึงแลนะก็ได้ ตังค์ก็สั้นหน่อย มึงแลนะ โอ้ แล้วตอนนี้มึงก็โคตรยากเลยเว้ย
ใช่แล้ว พี่ผมเนี่ย พี่ปุ๊ไง เบอร์ 5 เลอะทุยเด้อ ตื้อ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  ไอ้นั่นมันกี่ตรงไหนวะ ตื้อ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  ตื้อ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  อุ้ย ตื้อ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  มาแป๊บ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ จัดคลิป อ้าว